สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนายต้นกล้าสุขุสุขคนครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องมาเบิ่งการผสมจริงนะครับของพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับหนุ่มน้อยวัยเข้า 2 ปีนะครับ เป็นแบรนด์ GF 104 นะครับ ลูกชายของทูบดอ933 นะครับ เป็นวัวนอกนะครับ เกิดจากแม่สายเทาโบสนะครับ แม่เป็นวัวเทาโบสแบรนด์ PC นะครับ เลือดร้อย นะครับ แล้วก็พ่อนอกทูบดอ933 นะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำเชื้อของทูบดอ933 หายากมากนะครับ เพราะว่าเป็น ได้ตายไปแล้วนะครับทูบดอ933 นะครับ จะเหลือติดถังเฉพาะ breeder บางท่านนะครับ เอาวัวหนุ่มมาหัดใหม่ครับพี่น้องครับ เนี่ย นะครับ เอามาให้พี่น้องรับชมกันนะครับ การผสมจริงนะครับ เป็นการฝึกวัวใหม่นะครับ ฝึกวัวใหม่โดยการ ขันข้อวัวแม่นะครับ ขันข้อวัวแม่ ให้ยืนนิ่งนะครับ ให้วัวผู้ได้หัดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวัวที่เก๋าแล้วนะครับ อายุเยอะแล้ว 3 ปีขึ้นเนี่ย 4 ปีเนี่ยครับ แต่บ่ต้องได้ขันข้อกันยากนะครับบ่ต้องขันข้อวัวแม่ให้ยาก นะครับ แต่ว่าก็หายากนะครับวัวพ่อพันธุ์เลือดร้อยที่จะ อายุขนาดนั้น แล้วก็เกษตรกรเป็นคนเลี้ยงนะครับ ค่อนข้างที่จะหายาก นะครับ ที่ผมนำพ่อพันธุ์เลือดร้อยทูบดอ9ลูกทูบดอ933เข้ามาก็เพื่อตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของการผสมติดยากของวัวแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับ สำหรับเกษตรกรหลายท่าน ที่กำลัง สนใจในการผสมจริงอยู่ก็ยังมีนะครับ แต่ประเด็นหลักก็คือเอามาแก้ปัญหาในการผสมติดยากนะครับเนี่ย ก็ ผลตอบรับดีนะครับ ในการแก้ปัญหาส่วนมาก เป็นวัวเลือดร้อยแล้วก็เป็นวัว F นะครับ ในการแก้ปัญหาการผสมติดยากนะครับ เลือดร้อยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าต้องให้เวลาเขานะครับ อย่างเร็วก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นวัวใหม่ครับพี่น้องครับ เนี่ย ก็ยังมี วัวเลือดร้อยนะครับ ที่ เลือกใช้เลือกใส่นะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ เพราะว่าการเลี้ยงวัวราคาแพงนะครับ แล้วก็การแก้ปัญหาของการผสมติดยาก แก้ปัญหาง่ายๆในการขายทิ้งมันก็เป็นการพลาดโอกาสนะครับ แล้วก็บ่คุ้มต่อการเสีย ได้บ่คุ้มเสียนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ใช้พ่อพันธุ์ผสมจริงนะครับ จะได้ผลผลิตนะครับ แล้วก็ได้ลูกเป็นเลือดร้อยด้วยนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดต้องการผสมเทียมนะครับเรายังมีพ่อพันธุ์หลากหลายพ่อพันธุ์ครับ มากกว่า 40 พ่อพันธุ์นะครับ มาให้พี่น้องได้ใช้ของดีนะครับ ในราคาเกษตรกรนะครับ เนี่ย แล้วก็มีพ่อพันธุ์เลือดร้อยมาแก้ปัญหาการผสมติดยากนะครับ แต่ว่าต้องให้เวลาเขานะครับ <laughs> เป็นวัวสีเทาโบ๊ทนะครับ เทาโบ๊ทโทนแดงนะครับ วัวตัวนี้ลักษณะเด่นก็คือโบ๊ทชัดเจนนะครับ ไข่หำโบ๊ทนะครับ แข้งขาโบ๊ท แล้วก็ใบหูโบ๊ท ตะหนอกโบ๊ทนะครับ ตัวนี้สามารถให้ลูกทั้งแดงเข้ม แดงโบ๊ท แล้วก็เป็นเทาโบ๊ทนะครับ ได้ สำหรับแม่แบบนี้แน่นอนครับ ต้องออกมาเป็นแดงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแม่สีขาวนะครับ ลูกออกมาอาจจะเป็นเทาโบ๊ทนะครับ หรือแดงก็ได้นะครับ เพราะว่าพอตัวนี้โบ๊ทชัดเจนตอบโจทย์ในการให้เรื่องสีนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ 0644867066 ยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรทุกระดับประทับใจแน่นอน มื้อนี้ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นายต้นกล้าต่อไป มื้อนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ